เปลี่ยนสเตอร์นะครับจาก 42 มาเป็น 45 ได้ไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น 21 โวลต์นะครับ น่าจะพอใช้นะครับสำหรับ บ้านไร่หลังนิดเดียวนะครับไม่เยอะหลัง น้อยๆหลังนี้นะครับ ไฟเพียงพอครับเดี๋ยวเรามาถ่ายเรามาดูรอบกลางคืนนะครับว่าไฟจะสว่างขนาดไหน นะครับ ไดนาโมรอบต่ำนะครับจากลอตโต้โซลาร์เซลล์นะครับ ซื้อมาจากลอตโต้โซลาร์เซลล์นะครับให้ไฟดีมากครับ อ้าวไฟพลังน้ำของเรานะครับให้น้ำให้ไฟถึง 21 โวลต์นะครับตอนนี้ นี่ก็น่าจะ สำเร็จแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ จาก ได รอบต่ำจากลอตโต้โซลาร์เซลล์นะครับ มาใช้กับพลังงาน <coughs> กังหันน้ำนะครับผลิตไฟได้ 21 โวลต์นะครับตอนนี้ได้ 21 โวลต์สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ น่าจะเสร็จนะครับไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว